ทุกคนคลิปนี้นะคะก็ คือเนื่องด้วยว่า ต้นเดือนหน้านะคะ เราจะไปงาน Christening ของเพื่อนนะคะ ของลูกเพื่อนเนาะแล้วทีนี้งานนี้ถ้าออกเสียงผิดก็โทษขออภัยนะคะทุกคนเนื่องด้วยว่าเคยไปครั้งหนึ่งเพื่อนผัวนะคะ ลูกเพื่อนผัวเนาะเคยไปครั้งหนึ่งแล้วทีนี้รอบนี้เพื่อนตัวเองนะคะ คือเหมือนงานที่แบบเขาจะต้องเอาลูกเข้าโบสถ์อย่างนี้นะคะ ทุกคนโอเค แล้ว วันศุกร์ไปบ้านเพื่อนมาใช่ไหม เพื่อนก็อวดชุดกัน แล้วทีนี้ Mon Amornrat ยังไม่มีชุดเลยทุกคนก็เลยแบบว่า จะซื้อใหม่ก็ยังไงยังไงอยู่นะคะ ก็เลยว่าจะมาลองหาก่อนนะคะ ทุกคนว่ายังไง ก็จะมีราวนี้แล้วก็อีกราวหนึ่งข้างๆนะคะ ว่าแล้วก็มาดูในลังนะคะ ทุกคนว่ายังไง ตอนนี้อยู่บ้านเช่านะคะ ยังไม่มีตู้เสื้อผ้านะคะ ทุกคนก็นั่นแหละ โอเคมา เราจะมารื้อลังนะทุกคน ในลังไม่มีอ่ะทุกคน มาดูที่ราวว่ามีชุดไหนได้บ้างนะคะทุกคน อ่ะชุด ไม่มีเดรสเลยอ่ะ อันนี้ก็น่าจะสั้นไปอ่ะทุกคนชุดเนี้ย ชุดนี้ก็โชว์นมไป ถ้าเกิดมีแบบ มีเกาะอกก็น่าจะพอได้อยู่นะ ยาวอยู่นะทุกคนเนี่ยชุดเนี้ย อ่ะ นี่ อันนี้ก็แบบจะโชว์ไปเนาะ แต่ถ้าใส่เสื้อคลุมก็น่าจะรอดอยู่นะ ราวนี้ไม่มีเดรสแล้ว มาดูราวนี้นะคะทุกคน ต่อมาราวนี้ มีชุดนี้อ่ะทุกคน เรียบร้อยไปไหม ไม่มีเลยอ่ะทุกคน มีประมาณนี้ชุดเดรส เดี๋ยวต้องไปดูที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ทุกคน บ้านหลังใหม่ที่ขนไปนะ เพราะว่าขนไปบางส่วนแล้วนะคะ ทุกคน น่าจะแบบ อยู่ในลังไหนสักลังในนู้นนะคะ ถ้าไปหาลังนู้นไม่ได้จริงๆ ก็น่าจะแบบว่า นี่แหละ เอาตามนี่แหละ ชุดไหนก็เอานี่แหละ ไม่อยากซื้อใหม่อ่ะทุกคน คือมันใส่ครั้งเดียวนะคะ ก็เลยว่าไม่ซื้อใหม่ดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวตามไปดูบ้านใหม่นะคะ ทุกคนว่าจะหาได้ไหมเนาะ เพราะว่ามันขนไปแล้วอาทิตย์ก่อนหน้านะ ขนไปแล้วนะทุกคน ก็นั่นแหละ ไปค่ะ อ่ะทุกคนหลังจากที่เรารื้อบ้านหลังนั้นแล้วเราก็จะมาดูหลังนี้นะคะ ทุกคนว่ายังไงดูข้างหลังสภาพคือจะหาเจอหรือเปล่านะคะ ทุกคนดู นี่คือแบบไม่รู้ลังไหนที่เราใส่เสื้อผ้ามานะคะ เราก็ต้องดูว่า พอมีลังไหนพองัดขึ้นมาได้บ้างนะคะ ถ้าแบบถ้าไม่ได้จริงๆก็เลือกหาชุดที่อยู่บ้านเช่านั่นแหละทุกคน 3-4 ชุดที่เราให้ดูคลิปก่อนหน้านะคะ ก็ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวมาดูว่ายังไงนะคะ มา ก็ดูอ่ะ นี่ก็จะมีเขียนแบบชื่อเขียนอะไรบ้างนะคะทุกคน เท้านะคะ นี่ คือทำไมเราต้องเนี่ยเราต้องทยอยขนมาเรื่อยๆนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวมันก็จะหาดูสักลังหนึ่งเผื่อได้สักชุดนะคะทุกคนก็คลิปนี้ก็จะอาจจะลงหลังจากที่เราไปงานเลยนะคะ อาจจะแบบว่า ถ่ายเก็บรวมเป็นคลิปเดียวเลยนะคะทุกคนก็นั่นแหละ อ่ะมาว่าจะได้ <laughs> สักชุดไหม อ่ะทุกคนนี่เลย นะ ได้มาลังหนึ่ง ถ้าในนี้ไม่มีก็คือแบบ ก็คือหาที่นู่นแหละ พอจะได้ไหม ลังเดียวก็แบบ ก็ขุดยากแล้วนะทุกคน อ่ะ ไม่มีอ่ะทุกคน คงจะได้แบบ ชุดที่ คงจะได้ชุดที่แบบอยู่บ้านเช่านะคะทุกคน มันน่าจะเลือกสักชุดหนึ่งนั่นแหละเนาะ มีลังนี้ไม่มีแล้วมันหายากด้วยแบบลังมัน แบบว่าซ้อนกันซ้อนกันนะคะทุกคนก็นั่นแหละ เดี๋ยววันงานนะคะ ก็ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูว่าใส่ชุดอะไรยังไงนะคะ เอาที่ถ่ายได้นะทุกคนก็ นั่นแหละเนาะ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บของเข้าลังคืน แล้วก็น่าจะเอากลับไปไว้ในโรงจอดรถนะคะทุกคน โอเค ค่ะ ไปค่ะวันงานเลยเนาะ อ่ะทุกคนวันงานมาถึงนะคะ มาเลือกชุดแล้วนะคะ ทุกคนว่าเอาชุดไหนเนาะก็เดี๋ยว ไปหยิบให้ดูนะคะทุกคน นี่เลยสรุปเราเลือกชุดนี้นะคะ เนื่องด้วยว่ากระโปรงมันยาวนะคะ ทุกคนไปโบสถ์น่าจะดูเรียบร้อยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวหาเข็มกลัดติดนะคะ ทุกคนก็ได้ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดนะทุกคนฝนก็ตก เดี๋ยวจะต้องออกไปเร็วหน่อยนะคะ น่าจะสายเพราะว่าบ้านไกลจากที่จัดงานนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึง ทุกคนนี่นะคะ มันก็เอาแบบเข็มกลัดกลัดตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนให้มันดูไม่โป๊เนาะเพราะว่ามันจะแหวกลงมาถึงนี่นะคะ ทุกคนก็นี่นะคะ ก็ลุคประมาณนี้นะทุกคน นี่จะยาวๆหน่อยแบบนี้นะคะ เลยประมาณเข่านะคะ ทุกคนก็จะดูเรียบร้อยนิดนึง นี่ ก็จะดูประมาณนี้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่แจ็คเก็ตตัวเดิมนะคะ ตัวนี้ออกทุกงานเลยนะคะ ทุกคน คือแบบซื้อมาคุ้มมากใส่ได้แบบ ไปทุกได้ทุกงานนะคะ ทุกคนนี่ ก็ประมาณนี้นะคะ ไปโบสถ์ไม่เน้นเซ็กซี่นะคะ ทุกคนเน้นเรียบร้อย <laughs> นี่ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จัดนิดนึงแล้วก็นี่ทุกคน ไปกันค่ะทุกคน ไป สวยนี่เลยชุดพี่นุกนะคะ โอ้โห เซ็กซี่ไปอีกอ่ะ
ค่ะ
YouTube อ่ะพี่แหม่มนะ ยิ้มที่สวยแหมสาวสวย
แล้วมอนล่ะ ให้พี่หัน
Και πορεύεις τα δείγματά σου, ώστις τελειοποιήσουμε απάμησά σου αυτόν και ράσος αυτόν αυτού και ακολουθεί το μήνυμα. One second. Thank you. Father, on his back. Nothing down. Not his head, not his head, his face, not his face. His face, his hand.
วิดีโอเหรอ ไปลงไปต่อ ไม่ทำอะไรอะไร Red wine. พี่แหม่มถ่ายวิดีโอพี่แหม่มนะ
เจมถ่ายมาแล้ว
สวยเนาะดู สวยเนาะ
เออสวย
วันนี้ มีไอ้ผ้าสีชมพูก็เลยดูสดใสเนาะ
ใช่สวย ยาน
โอเคสวย สวยสวยเออสวย
ฝนฝนเดี๋ยว
เออ
เฮ้ยเธอ แนน โชคดีเราเอามา เดี๋ยวพี่เข้าไปดูเพจก่อน จริงๆมันต้องขึ้นมาอัตโนมัติเด้
อะไรใครเลยเนี่ย พี่นุ่มไม่ได้กดไลค์หรือเปล่ามันเลยไม่ขึ้นโอ้แต่ตามอยู่นะ
เออให้กดไลค์ให้กดไลค์ดิ
แต่ตามอยู่นะ
กด follow มันไม่ขึ้นเนี่ย
นี่ไง นี่ไงสองอันนี่เนี่ย
Thank you
เนี่ย
เอาไม่มีฉันอ่ะ
นี่ไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ในโบสถ์แกก็มีไหนวะ
เออเดี๋ยวฉัน
เนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออ เดี๋ยวเข้าไปดู
Oh, your chips underneath.